นี่คือภัยความมั่นคง ถ้าว้ายึดเชียงตุงได้ว้ายึดท่าขี้เหล็กได้ เราจะมีชายแดน ทางภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงแสนแม่สาย หรือแม้กระทั่งตลอดแนวชายแดนไปถึงเชียงใหม่ ตกอยู่ในอันตราย อยากจะแจ้งข่าว ให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนแถบอำเภอเชียงแสน อำเภอเชียงรายนะครับ อำเภอเชียงแสนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายให้เตรียมตัวรับสถานการณ์ผู้อพยพ ตอนนี้ เราก็คงไม่สามารถที่จะฝากความหวังไว้กับ รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่แล้ว หรือ รัฐบาลที่กำลังเกิดขึ้นได้ พี่น้องที่อยู่ที่เมืองเชียงตุง นะครับก็เป็นพี่น้องชาว ไทยลื้อพี่น้องชาวไทยใหญ่ ก็ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพี่น้อง ชาวล้านนาของไทยมากนะครับ พี่น้องชาวไทยลื้อพี่น้องชาวไทยใหญ่ก็อยู่ในประเทศไทยเป็นคนไทยมากนะครับเป็นญาติพี่น้องกัน เป็นญาติพี่น้องกันคนอยู่เชียงแสนเป็นญาติพี่น้องกับพี่น้องที่อยู่เชียงตุง คนอยู่ที่แม่สายเป็นญาติพี่น้องกับคนที่อยู่เชียงตุงท่าขี้เหล็กเป็นพี่น้องกับคนที่อยู่แม่สาย ซึ่งขณะนี้กำลังปลูกข้าวกัน รออีกไม่กี่เดือน ก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วแต่สถานการณ์กลับไม่เป็นอย่างนั้น กองทัพสหรัฐว้า ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่า ชาติพันธุ์ว้าเป็นกองกำลัง ที่ปกป้องคุ้มครองขบวนการค้ายาเสพติด และขบวนการค้ายาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้า และกำลังฮิต เพิ่มขึ้นมาก็คือยาไอ ผู้ที่ผลิตหลัก ก็คือ ชาติพันธุ์ว้าก็คือรัฐว้า ได้รับการคุ้มครองจากกองทัพว้า กองทัพว้าได้รับการสนับสนุน จาก จีน ขณะนี้ได้ประกาศที่จะเข้าโจมตีและยึดครอง เมืองเชียงตุง ปล่อยข่าวทางลับเตรียมการที่จะเคลื่อน จากเมืองลา ซึ่งอยู่ชายแดน ติดกับจีนจะเข้ามายึดเชียงตุงซึ่งห่างกันไม่ถึง100 กิโลเมตร สถานการณ์ตอนนี้ต้องน่าเห็นใจพี่น้องชาวไทยลื้อชาวไทยใหญ่นะครับ เตรียมการที่จะอพยพ น้ำตาไหลพราก ต้องเล่าความจริง ให้พี่น้องคนไทยที่ ยังไม่รับทราบข้อมูล ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างไทยลื้อไทยใหญ่ ซึ่ง มี จำนวนมากในรัฐฉาน รัฐฉานก็คือพื้นที่ของ ไทยใหญ่ ฉานสเตท มีชนกลุ่มน้อยไม่ว่าจะเป็นว้า เป็นโกงก้าง เป็นตะอาง เป็นปะหล่อง นี่คือชนกลุ่มน้อยในรัฐฉาน วันนี้ ชาวไทยลื้อชาวไทยใหญ่อพยพ ออกจากล่าเสี้ยวเข้าไปตองจี จากตองจีก็จะเข้ามาแม่ฮ่องสอน และถ้าหากว่า ยึดเชียงตุงได้ พี่น้องชาวไทยใหญ่ชาวไทยลื้อก็ต้องอพยพ ออกจากเชียงตุง น่าเศร้าใจนะครับ ยังไม่มีการเตรียมการรับสถานการณ์นี้ใดๆจาก รัฐบาลรักษาการ ที่ทำหน้าที่อยู่มีรองนายกรัฐมนตรีชื่อภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ทำหน้าที่รักษาการก็คือสุทินคลังแสง รัฐบาล นี้มีรัฐมนตรีต่างประเทศ ซึ่ง ผมก็มองว่าหาได้มีประโยชน์อะไรกับการดำเนินนโยบายต่างประเทศของประเทศไทยเลย นี่ต้องเตรียมรับมือครับ ว่า ได้ มีการปะทะกับกองทัพไทยหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่ยุคสมัยที่ผู้บัญชาการทหารบกชื่อพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ได้ถือว่า ว้าคือภัยความมั่นคงบ่อนทำลายความมั่นคงภายในของไทย ย้ำนะครับ นี่คือภัยความมั่นคง ถ้าว้ายึดเชียงตุงได้ว้ายึดท่าขี้เหล็กได้ เราจะมีชายแดน ทางภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงแสนแม่สาย หรือแม้กระทั่งตลอดแนวชายแดนไปถึงเชียงใหม่ ตกอยู่ในอันตราย ว้าคือกลุ่มกองกำลังที่ได้รับการปกป้อง จากจีนว้าคือกลุ่มกองกำลังที่ปกป้องขบวนการค้ายาเสพติดซึ่ง100% ผู้ผลิตเป็น ชาวว้า หรือเรียกว่าว้าแดง เวยเซียกัง บังรอน ที่ออกจากประเทศไทยไปเนี่ย ก็ไปอยู่ที่นี่แหละครับอยู่ที่เมืองลาอยู่ที่เมืองซา ก็อยู่ในการคุ้มครองของว้า สถานการณ์นี้ ไม่ใช่สถานการณ์ที่จะไว้วางใจได้ เราจะไม่มีรัฐ ที่มาคอยเป็นรัฐ ที่จัดการแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดให้เราก่อนยาเสพติดจะทะลักเข้ามาในประเทศไทย วันใดก็ตามที่ว้ายึดเชียงตุงได้ว้าจะยึดท่าขี้เหล็กได้ว้าจะยึดตลอดแนวชายแดนตั้งแต่สามเหลี่ยมทองคำ ไปจนถึงบ้าน โพสาม บ้านมงสามหลังนะครับ ซึ่งเป็นด่าน ที่อยู่ระหว่างไทย กับเมียนมาบริเวณจังหวัด แม่ฮ่องสอน ประธานโทษกับจังหวัดเชียงใหม่ และไปจนถึงติดดอยไตแลง พื้นที่ตลอดแนวชายแดนจะถูกควบคุมด้วยกองทัพว้า แล้ว เราจะป้องกัน เรื่องนี้อย่างไรนี่ยังไม่มีคำตอบจากรัฐบาลของ นายกคุณหนูอุ๊งอิ๊งเลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องแจ้งพี่น้องประชาชนนะครับตั้งแต่เชียงแสนเชียงราย แม่สายนี่ ให้เตรียมตัวรับสถานการณ์การบุกยึด เมืองเชียงตุงของกองทัพว้า ซึ่งยึดเมื่อไหร่ ผู้อพยพจำนวนมากจะทะลักเข้ามาในประเทศไทย นี่ก็ต้องแจ้ง ให้พี่น้องประชาชนทางภาคเหนือได้ทราบ เอาละครับท่านที่เคารพทุกท่านครับก็เข้าสู่เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ ตบัดสัตว์ รอบสอง ตบัดสัตว์รอบสองนั้นไม่ใช่การตบัดสัตว์กับประชาชน แต่เป็นการตบัดสัตว์ ระหว่างพรรค ร่วม รัฐบาลด้วยกัน พรรคร่วมรัฐบาล ที่มีเสียงไปยกมือให้ ไปเห็นชอบให้คุณหนูอุ๊งอิ๊งชินวัตร ได้เป็นนายกรัฐมนตรี 319 เสียง ประกอบด้วยพรรคการเมืองใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น พรรคของคุณหนูอุ๊งอิ๊ง ก็คือพรรคเพื่อไทย พรรคของ อนุทินเนวินก็ภูมิใจไทย พรรค พลังประชารัฐขาดพลเอกประวิตร พรรค รวมไทยสร้างชาติก็มาทั้งหมด พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคชาติพัฒนา พรรคฝ่ายค้านอย่างไทยสร้างไทยเทให้หมด 6 เสียงแล้วก็พรรคนั่นพรรคนี่ รวมทั้งหมดทั้งสิ้น 319 เสียงที่เห็นชอบให้ คุณหนูอุ๊งอิ๊ง ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 หลังจากที่คุณหนูอุ๊งอิ๊ง ได้รับความเห็นชอบจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ธาตุแท้ ของแท้ ก็ปรากฏชัด ต้องเรียกว่าว่าที่นายกรัฐมนตรีคุณหนูอุ๊งอิ๊งได้อย่างเต็มปากเต็มคำ เพราะตอนนี้เหลือเพียงแค่ขั้นตอน ที่สภาผู้แทนราษฎรจะนำเรื่อง นำรายชื่อของคุณหนูอุ๊งอิ๊ง กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้า แต่งตั้ง เป็นนายกรัฐมนตรี